โรงเรียนบ้านแหลมสอม ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบเจ็ด หมู่ หนึ่ง ตำบลแหลมสอม อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตหนึ่ง กระทรวงศึกษาธิการ การพัฒนาสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขด้วยนวัตกรรมแหลมสอมโมเดล ความสำคัญของผลงาน นวัตกรรม ยาเสพติดเป็นปัญหาสำคัญระดับชาติที่รัฐบาลถือเป็นนโยบายที่ต้องเร่งดำเนินการแก้ไขอย่างจริงจัง โรงเรียนบ้านแหลมสอมได้ตระหนักถึงความสำคัญ และเล็งเห็นถึงความจำเป็นที่ทางโรงเรียนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง จะต้องร่วมมือกันในการส่งเสริมสนับสนุนและหาแนวทางให้นักเรียนปลอดภัยจากสิ่งเสพติดและอบายมุขต่างๆ จึงได้จัดทำโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขขึ้น ภายใต้โมเดลแหลมสอมโมเดล จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน เพื่อให้นักเรียนรู้เท่าทันภัยจากยาเสพติด มีทักษะชีวิตในการป้องกันยาเสพติด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา เพื่อเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการ พัฒนาสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อพัฒนาโครงการห้องเรียนสีขาว ห้องเรียนคนดี ห้องเรียนคุณภาพ ห้องเรียนคุณธรรมของโรงเรียนบ้านแหลมสอม และเพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และการป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาให้กับเด็กนักเรียน กระบวนการผลิตผลงาน ขั้นตอนการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านแหลมสอม กำหนดนโยบายในการขับเคลื่อนการดำเนินงานการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุข ภายใต้แหลมสอมโมเดล ตามมาตรการ ห้า ด้าน และปฏิบัติตามกลยุทธ์ สี่ ต้อง สอง ไม่ ดังนี้ หนึ่ง มาตรการการป้องกัน มีการดำเนินการห้องเรียนสีขาวครบทุกชั้นเรียน มีการจัดการเรียนการสอนตามแนวการจัดการเรียนรู้การสร้างภูมิคุ้มกันสารเสพติดเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ตลอดปีการศึกษา มอบเกียรติบัตร รางวัล ประกาศเกียรติคุณยกย่องนักเรียนที่ได้รับรางวัล และมีการรายงานผลโครงการให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบ สอง มาตรการการค้นหา มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง และมีการรายงานผล จัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล จัดกิจกรรมให้ความรู้นักเรียนเรื่องยาเสพติด มีการจำแนกกลุ่มนักเรียนออกเป็น ห้า กลุ่มคือ กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า และมีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบอย่างน้อยปีละสองครั้ง สาม มาตรการรักษา มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดที่เป็นกลุ่มเสพ กลุ่มติดเข้าสู่การบำบัดรักษา มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์เพื่อให้คำปรึกษาและช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มมีปัญหา มีการรายงานผลการให้ความช่วยเหลือนักเรียนให้ผู้เกี่ยวข้องทราบ สี่ มาตรการเฝ้าระวัง จัดให้มีตู้เสมารักษ์ในสถานศึกษาเพื่อรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข มีบันทึกข้อตกลงเครือข่ายทุกภาคส่วนในการดำเนินงานเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดและอบายมุข พร้อมทั้งรายงานสภาพปัญหาการใช้ยาเสพติดให้หน่วยงานต้นสังกัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบ ห้า มาตรการบริหารจัดการ แต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการห้องเรียนสีขาว โครงการเสมารักษ์ เพื่อกำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ จัดทำแผนปฏิบัติการ อำนวยการ กำกับติดตามประเมินผล สรุปรายงานต้นสังกัด และการประสานงานกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง กลยุทธ์ สี่ต้องสองไม่ หนึ่ง มีการกำหนดยุทธศาสตร์ สอง มีการจัดทำแผนปฏิบัติงาน สาม มีระบบข้อมูลทั้ง สี่ ระบบได้แก่ ระบบการป้องกัน ระบบการเฝ้าระวัง ระบบการดูแลช่วยเหลือ และระบบการบริหารจัดการ สี่ มีเครือข่ายการทำงานระหว่างนักเรียน ครู ผู้ปกครอง และชุมชน ห้า ไม่ปกปิดข้อมูลนักเรียน นักศึกษาที่เป็นกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ และกลุ่มค้า หก ไม่ไล่นักเรียนที่เสพและติดยาเสพติดออกจากสถานศึกษา และได้นำเข้าระบบการบำบัดรักษา นอกจากนี้โรงเรียนบ้านแหลมสอมยังได้ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ห้องเรียนคุณภาพ ห้องเรียนคุณธรรม ประกอบด้วยโครงสร้างของแกนนำนักเรียนแบ่งออกเป็นสี่ฝ่ายคือ ฝ่ายนักเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายกิจกรรม และฝ่ายสารวัตรนักเรียน โดยมีกระบวนขั้นตอนโดยการทำงานของแต่ละฝ่ายโดยสรุปดังนี้ หนึ่ง ประชุมวางแผนดำเนินงานแต่ละฝ่ายพร้อมบันทึกการประชุม สอง ปฏิบัติงานทุกวันตามแผนการดำเนินงานของแต่ละฝ่าย สาม บันทึกผลการปฏิบัติงานทุกวันในสมุดบันทึกการปฏิบัติงานของแต่ละฝ่าย สี่ เสนอหัวหน้าห้องลงนาม ห้า เสนอครูประจำชั้นรับทราบและลงนามกำกับ หก ติดตามและสรุปผลการดำเนินงาน ผลสำเร็จของการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านแหลมสอมได้ดำเนินการพัฒนานวัตกรรมส่งเสริมให้นักเรียนปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้รูปแบบการพัฒนาสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ด้วยนวัตกรรมแหลมสอมโมเดล จนก่อเกิดความสำเร็จคือ นักเรียนได้รับการส่งเสริมให้ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ห้องเรียนมีบรรยากาศสิ่งแวดล้อมและเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ปลอดสารเสพติดและอบายมุข ครู นักเรียน ผู้ปกครอง มีความพึงพอใจต่อการดำเนินงานของโรงเรียน ผู้บริหาร ครูได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ รางวัลเสมาปปส รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ปัจจัยความสำเร็จ ผู้บริหารให้การสนับสนุนด้านขวัญและกำลังใจ แนะนำ กำกับติดตามและร่วมกันประเมินผลการดำเนินงาน ครูทุ่มเทกำลังใจกำลังกายในการปฏิบัติงาน ผู้ปกครองให้ความร่วมมือในการกำกับติดตามและแก้ไขปัญหาของบุตรหลานเป็นอย่างดี ชุมชนและผู้นำท้องถิ่นให้การสนับสนุนและมีส่วนร่วมในการให้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาต่างๆของนักเรียน สถานศึกษามีเป้าหมายที่จะพัฒนานักเรียนด้านคุณธรรม จริยธรรมอย่างชัดเจน สร้างทักษะชีวิตของเด็กอย่างเข้มแข็ง ส่งผลต่อการสร้างภูมิคุ้มกันสารเสพติด บทเรียนที่ได้รับ สถานศึกษาได้รับยกย่องให้เป็นโรงเรียนที่มีผลงานคุณภาพดีเด่น นวัตกรรมส่งเสริมสุขภาพเด็กวัยเรียนด้วยการออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใส กินผักผลไม้ปลอดภัยชีวิตยั่งยืน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง นายวรัตน์หูเขียวผู้อำนวยการโรงเรียนได้รับเกียรติบัตรรางวัลเสมาปปประดับเงินและระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขจากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับเกียรติบัตรผู้บริหารดีเด่นจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตหนึ่ง ได้รับเกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุขจากกระทรวงศึกษาธิการ นางอมรรัตน์หิมโต๊ะเต๊ะ นางสาวอ้อมใจหนูทอง นางสาวปัญจรัตน์ฉิมเรือง นางสาวกนิษฐาเพชรเล็ก และนางสาวอรุมาเจสา ครูโรงเรียนบ้านแหลมสอม ได้รับเกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุขจากกระทรวงศึกษาธิการ การเผยแพร่และการได้รับการยอมรับ หนึ่ง เว็บไซต์ของโรงเรียน สอง เฟซบุ๊กโรงเรียน สาม โรงเรียนอื่นๆที่มาศึกษาดูงานที่โรงเรียนบ้านแหลมสอม สี่ สารประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน การขยายผลต่อยอดหรือประยุกต์ใช้ผลงาน นวัตกรรมหรือแนวปฏิบัติ มีการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนช่างสังเกตเพื่อนำไปสู่การพัฒนาตนเอง มีความมุ่งมั่นตั้งใจและไม่ย่อท้อเมื่อเจอปัญหาและอุปสรรค มีการปรับปรุงตนเองให้ดีอยู่เสมอยิ่งขึ้นไป มีแนวทางในการพัฒนาตนเองอย่างชัดเจน การทำงานเป็นทีมเวิร์กด้วยความรักและความสามัคคี ใฝ่หาความรู้อยู่เสมอเพื่อคิดหาวิธีการใหม่ๆตามหลักวิชาการ มีความคิดสร้างสรรค์ มีการคิดค้น ประดิษฐ์ ทดลอง การพัฒนาตนเองให้เป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีจิตอาสาช่วยเหลือผู้อื่นสม่ำเสมอโดยไม่ต้องร้องขอ